สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม เช่นเคยหนุ่มอ๊อฟ บ้านนาพาทัวร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับจาก หัวหินเพื่อจะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร การจราจรขาล่องที่จะลงใต้นะครับมีติดบ้างสลับกันบ้าง ผู้ใช้รถใช้ถนนก็ ใช้ควรระมัดระวังนะครับ ค่อยๆขับค่อยๆไปค่อยๆมาเดินทางปลอดภัย ส่วนตัวผมก็กำลังเดินทางกลับ สู่กรุงเทพมหานคร <coughs> ซึ่งห่างเหินไปนาน ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ดู ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเดินทางมาจะเข้าสู่ จังหวัดสมุทรสาคร ข้างหน้าที่จะมองเห็นกรุงเทพมหานครก็คือ กำลังฟ้าฝนกำลังมืดครับมืด เหมือนฝนจะตก ผมก็ขับมาเรื่อยๆปริมาณรถก็รู้สึกจะเยอะ พอสมควร คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือจะถ่ายให้ดู สภาพท้องถนนบน ว่ารถออกมา สัญจรไปมากันเริ่มเยอะขึ้น นั่นก็คือ ส่งสัญญาณแล้วว่า ประเทศเรากำลังเริ่มจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง แล้วก็เริ่มที่จะมีผู้คนออกมาใช้ชีวิต ไม่เหมือนเมื่อก่อนตอนนั้นยัง ห่วงเรื่องโควิดกันอยู่ แต่ก็อย่าประมาทกาดอย่าตกนะครับ ก็ดูแลตัวเองให้ดี หมั่นล้างไม้ล้างมือใส่แมสออกก่อนออกจากบ้าน แล้วก็เจลล้างมืออย่าให้ขาดแอลกอฮอล์ ไปไหนมาไหนก็เว้นระยะห่างกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ซึ่งคลิปผมที่ผมอัดก็อาจจะ ไม่ยาวมาก นะครับ ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะลงท้องทุ่ง ท้องไร่ท้องนาหรือว่าไปเที่ยว น้ำตกที่ไหนเพราะเพิ่ง จะออกเดินทางไปต่างจังหวัด ครั้งนี้ครั้งแรกครับ ก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิป ไว้ให้พี่น้องได้ชมกัน ถ้ามีโอกาสต่อๆไปก็จะอาจจะไปถ่ายตาม ท้องไร่ท้องนาหรือว่าตามวิถีชนบท ตามหมู่บ้านต่างๆ จะเอามาเล่าสู่ฟังสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม เช่นเคยหนุ่มอ๊อฟ บ้านนาพาทัวร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับจาก หัวหินเพื่อจะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร การจราจรขาล่องที่จะลงใต้นะครับ มีติดบ้างสลับกันบ้าง ผู้ใช้รถใช้ถนนก็ ใช้ควรระมัดระวังนะครับ ค่อยๆขับค่อยๆไปค่อยๆมาเดินทางปลอดภัย ส่วนตัวผมก็กำลังเดินทางกลับ สู่กรุงเทพมหานคร <coughs> ซึ่งห่างเหินไปนาน ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ดู ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเดินทางมาจะเข้าสู่ จังหวัดสมุทรสาคร ข้างหน้าที่จะมองเห็นกรุงเทพมหานครก็คือ กำลังฟ้าฝนกำลังมืดครับมืด เหมือนฝนจะตก ผมก็ขับมาเรื่อยๆปริมาณรถก็รู้สึกจะเยอะ พอสมควร คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือจะถ่ายให้ดู สภาพท้องถนนบน ว่ารถออกมา สัญจรไปมากันเริ่มเยอะขึ้น นั่นก็คือ ส่งสัญญาณแล้วว่า ประเทศเรากำลังเริ่มจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง แล้วก็เริ่มที่จะมีผู้คนออกมาใช้ชีวิต ไม่เหมือนเมื่อก่อนตอนนั้นยัง ห่วงเรื่องโควิดกันอยู่ แต่ก็อย่าประมาทกาดอย่าตกนะครับ ก็ดูแลตัวเองให้ดี มันล้างไม้ล้างมือใส่แมสออกก่อนออกจากบ้าน แล้วก็เจลล้างมืออย่าให้ขาดแอลกอฮอล์ ไปไหนมาไหนก็เว้นระยะห่างกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ซึ่งคลิปผมที่ผมอัดก็อาจจะ ไม่ยาวมาก นะครับ ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะลงท้องทุ่ง ท้องไร่ท้องนาหรือว่าไปเที่ยว น้ำตกที่ไหนเพราะเพิ่ง จะออกเดินทางไปต่างจังหวัด ครั้งนี้ครั้งแรกครับ ก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิป ไว้ให้พี่น้องได้ชมกัน ถ้ามีโอกาสต่อๆไปก็จะอาจจะไปถ่ายตาม ท้องไร่ท้องนาหรือว่าตามวิถีชนบท ตามหมู่บ้านต่างๆจะเอามาเล่าสู่ฟังสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ